โอเคครับผมเรากลับมากันต่อสำหรับซีรีส์ของการเปิดไข่กันต่อนะครับผมนะ โอเค ผมก็เตรียมไว้เหมือนเดิม 5 ฟองเช่นเคยเพื่อหา raccoon นะครับผม แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ มันมี blood moon ใช่ไหมมันมีไข่อีก 2 อัน ผมก็ซื้อมาอีก 2 อันนะครับผม บอกเลยว่าหามาเติมเรื่อยๆอ่ะ ส่วนอีเวนต์จริงๆผมก็ขี้เกียจรีแล้วก็ขี้เกียจทำใหม่นะครับผม มันเป็นช่วงจุดที่ขี้เกียจมากๆ มีตังค์ทำก็ทำเถอะ <laughs> lazy จริงๆ โอเค กบ Echo Frog อีกแล้ว ตอนแรกๆนี่ได้ยากนะ แต่หลังนี้สว่าเริ่มเยอะแล้ว ได้เกลื่อนเลยนะครับผม โอเค ต้องมีสักวันเลยนะที่เราจะได้เขาเรียกว่า raccoon นะครับ สักวันแหละแต่ไม่รู้วันไหนเนี่ย แต่คงไม่ใช่วันนี้แน่ๆ ตู้มอ๋อยัง เฮ้ยเกลือเหมือนเดิมครับผม <coughs> โอเค เอกนายเอกเนี่ย ซื้อมาเพิ่ม 1 2 3 4 5ครับผม ตอนนี้ยังทำเป็น 6 ฟองไม่ได้นะ แต่ว่าใกล้แล้วนะครับผม โอเคครับผม เจอกันคลิปหน้า